Choose your lane.
โอ้ กูทำดีขนาดนี้ carry สองตัวไม่ได้เรื่องเลยวะ
เดี๋ยวไป carry ไปไปไป
อ่าได้ได้ได้
แครี่กวาลิง
ไอ้มึง งั้นมึงแบนเอลสู่ทิ้งไปเลยนะถ้างั้นอ่ะ กูไม่ชอบ
แครี่กวาลิง
ไม่แบนไม่แบนไม่ไม่ไม่แบนเวทไม่ต้องแบนไม่ต้องแบนเดี๋ยวผมเล่นหมิง
เอ้ยทำไม
คุณเป็นฝ่ายแบ่ง
มึงจะเล่นโรมมิ่งเอลสู่หรือไง
ไม่พี่เราจะเล่นหมิงชื่อเสียงเรื่องลือ
เอาวะบิงชื่อเสียงเรื่องลือ
มีแค่ที่สองตัวกวาลิงหมด
จากนี้กูก็ต้องเล่นแวนแล้วดิถ้ามึงเลือกหมิงมา
อืมไม่ต้องเล่นแวนหรอกแวนตัวกระจอก
เอ้างงไอ้เหี้ย ด่าแวนกูเฉย
ถ้าเราถ้าเรา ถ้าเราเป็นคอนเทนต์เราเราต้องเล่นเราต้องเล่นเราต้องเล่นโมเลน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มอเลนเอาได้เอาได้สัตว์ไปมึงอยากให้กูเล่นมอเลน
เอาจริงดิเอาจริงดิ
ไอ้เหี้ยเออพูดขึ้นมาเองเดี๋ยวแป๊บนึงนะแววน้ำก่อน
อ่า
โมเลจริงจริง
content creator ไงเขาหยิบมาหลอดมาเขาไม่มีมาหลอดนะเขาปาดเราไม่ครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอเคเรื่องแปลกๆแล้วก็
ไม่รอเรียวแล้วผม
ไม่แปลก หยาน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ลุก ตัวอะไรดีวะไทม์ตอนนี้ตอนตอนเน็ตไหม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อาเรียนไหวอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ไม่
เฮ้ยทาร่าได้อยู่ ทาร่าได้อยู่ เขาเจาะเราไม่ค่อยเข้า
ไม่ค่อยเขาก็แย่แล้วไอ้เหี้ยล้อเลียวกับแพนด้า ตัวอะไรดีวะ
เอลฟิสได้อยู่
เอาลองสักหน่อยไม่เล่นนานแล้ว
ตอนนี้ถ้าพี่เอฟเกิดไม่มีใครเอาลง
เหลืออีกสิบวินาที
เออ ชิบหายแล้ว แล้ว แล้วไม่มีตัวถึกแล้วไม่มีตัวขับ
มีโมเลนไงโมเลน
มันไม่ได้ถึกขนาดนั้นไอ้เหี้ยกว่ามันจะถึงมันต้องตีเก็บแตกไหม
เอ้า ห้อยห้อยห้อยสายสายจุงหมาสีเหลือง
อ่ะแล้วกูมือไวด้วยดิพอมึงบอกว่าเอาโมเลนกูก็กดเลย
ไอ้จังหวะ
ใครก็ไปรอ
เปี้ยเปี้ยเปลี่ยนรูนเปลี่ยน เปี้ยเปลี่ยนรูนเปลี่ยนอะไรยัง
เปลี่ยนแล้ว อ่ะ มั้งไอ้เคียน่าจะเป็นของป่าตั้งแต่ meta เก่าเลยอะ
อะไรมึงมั้ง
อย่ามั้งดิ
มึงเห็น มึงมึงเห็นขอบฟ้ากับขอบเขียวที่อยู่ข้างๆนั่นปะล่ะ แหละ ไอ้เคียรู้ตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยโอ้โหกูไม่ได้เล่นมอเลนนานมากเลยตั้งแต่ซีซั่นหกซีซั่นเจ็ดเลยมั้งตั้งแต่มันยังเป็น meta ป่าตอนนั้นอยู่เลยอ่ะ
แล้วพี่เอฟจะออกของเป็นปะเนี่ย
ไม่เล่นโมเรียนเลย
อ๋อ มันก็ออกเหมือนเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย ออกดาบคีสลิสติงสองอย่าง
ผมผมผมจำได้มัน ดาบคีสลิสติงทารอนดาบดูเลียนอ่ะมัน
แต่ทารอนอ่ะตานี้ต้องออกเออทารอนตรงนี้ต้องออกมันเอามายิงเก๊กไม่งั้นยิงไม่เข้าอีก
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ผมออก เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกตัดเลือดเอง
เตรียมตัว
ได
พี่ลองแทง
ให้พร้อม้ ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ไปเฮ้ยโหดอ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 ดจูงสายจูงหมาสีเหลืองโคตรเจ๋ง
เฮ้ยแต่เซนมึงเคยเล่นไอ้นี่ปะมึงเคยเล่นหมิง offlane ปะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เคย
เฮ้ยตัวมันโหดนะเว้ยไม่คิดจะเอาไป
ไม่
offlane หน่อยเหรอ
อยากจะไปหาเล่นเลย
โอ้โหตัวมันหนึ่งหนึ่งฟอร์เรนวอร์เรนสู้ไม่ได้เลยนะไม่รู้ไม่ไม่รู้เหรอ
สามร้อยได้แข่งไง สามร้อยนัดแข่ง
ใช่พี่เออ
นี่แหละนี่แหละนี่แน่ ชี้ยแม่งมึงขี้ทุกดอกเลยว่ะของจริงตอนนี้ดวงกูโหด
รอดูเรทเกมครับ
อืม
พี่พี่ยิงไปเลยผมผมมีไว้ตลอดไม่ต้องไม่ต้องไปกลัวมัน
ไม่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 อยากจะให้มันยิงเยอะมันเอาเงินมา เดี๋ยวมันรวย
มันคูลดาวน์มันไม่ได้ไม่ได้ไวขนาดนั้น
ไม่มัน มันก็ cooldown นั่นแหละแต่ว่าอย่าให้มันยิงเยอะเลย เรียบร้อยกูโดนลัดคลิป
สายจุงหมาสีเหลืองพร้อม สายจุงหมาสีเหลืองพร้อมแล้ว ไม่จะตีเบียร์ไม่เข่าเลย
ว่ามันดึงพร้อมแล้ววะ <laughs> ดึงมันมาแล้ว
มันมันมันจบบนนะมันจบบนนะ
ช่วยกูด้วยเลยบนสามตัว
เพียบเพียบสู้เลยเพียบถ้าแตกเต็มมันตีไม่เข้าหรอก ผมโคตรแม่นเลยว่ะ
โจมตี
นี่มันตีเพียบไม่เข้า
มึงไม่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 ไอ้เหี้ยสามตัวเอ้ยแลนมาแลนมาแลนมา แต่มันยังไม่ฮุกนะมึงระวังโดนฮุกนะกูบอกก่อนนะ
เพียบไม่ต้องกลัวมันตีเพียบไม่เข้าหรอก เดี๋ยวกูโดนละ
ถ้าโดนดึงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันฮุกไปแล้วมันฮุกไปแล้วกูดาวอยู่เดี๋ยว
ระวังโดนฮุก
โอ้ยไป
เดี๋ยวกูขอซื้อทารอนแป๊บนึง
พี่เพียบลุกขึ้นมาแล้วระวัง มันมีฮุกแล้วด้วย ผมไม่มีฮิวใหญ่ผมจ่ายไปแล้วเมื่อกี้
นี่ไง
นั่นแล้วกูโดนเอง
นี่ไงเพียบระวังลุกลุกมันมาแล้วระวังโดนฮุกเรียบร้อยแต่โดนฮุกเอง
สองหลังไว้สอง
โอ้โหแม่งยิงยิงลุกไม่เข้าเลยว่ะ
โดนเองซะด้วยเรา
เอาดิเอาดิเอาดิ
วันนี้แหละมันไม่มี
ปกติ
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิไอสัตว์เอาดิ
ไม่ได้หมดนั่นน่ะ ไม่ได้หมดนะมันจ่ายหมดแล้วน่ะได้หมดนะ
โคตรก็ขี้มึงมึงเห็นกูยิงเข้ามาแล้ว เฮ้ยซาดิส
ตาย
เซฟิสไอสัตว์ไม่ใช่ซาดิส
ตอนนี้อะไรพี่ตอนนี้อะไร
ซาดิสไอสัตว์ซาดิสเฉย บันเทิงแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหพอมันไม่เข้าป่านี่มันเบามากเลยนะต้นเกมเนี่ย
เดิน
กูว่ากูควรออกคีก่อนชิ้นแรกดีปะเนี่ย
ไปพี่เดินเกมเราเรา
เดิมทีมันก็ยิงเร็วอยู่แล้ว
พี่ออก ตีเลยเหมี่ยงครับตีเลยไม่เป็นไรผมเดี๋ยว
เดี๋ยวรอดู
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยออกกันชิ้นที่สองแล้วยิงนี่แน่นี่แน่นี่แน่
เราเลี้ยวลัด
รอเลี้ยวมาขึ้นบนเห็นปะ เดี๋ยวกูไปซัด แล้วกวนตี
เทียบไหวไหมนั่นน่ะ
เฮ้ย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  โทษทีละกันนะหมิงกูยิวแรงแต่กูเสียฟิก
ไอ้มันเอามันเอามันเอาดักมันเอาดัก
ปล่อยมันไป
ไหวไหม
ดาร์กมาตัวไร้สาระไอ้สัตว์ มังกรยังไงก็ต้องมังกรตัวแรกเฮ้ยเอ้ยมวย
เฮ้ย
รอแต่รอเรียกมันอันติไปแล้วอ่ะ มันอันติล้ำพี่ไปตะกี้พี่ไม่ตายดิพี่คือคือคืนไป เดี๋ยวกูไปขโมยป่าก่อนขอละกันนะตัวนี้เซฟิตอย่าว่ากัน
ได้ได้
กูอยากรวย
ไป
ทำไมพี่ไม่เบาฟ้ามาหน่อยตามผมก็ได้
อ่าได้ได้ได้อ๋อโอ้โหมันเอาไปแล้วดิ แย่แล้ว <laughs> เฮ้ยเอาเลย กูห้าวแล้วกูห้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อมึงมา ช่วยกูด้วยกลับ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 
ก็
เทียบเทียบเทียบมันตีเพียบไม่เข้าหรอกเทียบดู
ไอ้เหี้ยก่อกูเต็มมาดิ
เป็นจังหวะนี้จังหวะนี้สวนจังหวะนี้สวน
อ่าเอาเลยได้
เทียบ เทียบ เทียบถ้าแตกเต็มมันตีเพียบไม่เข้าหรอกบอกเลย
เจ็ดแม่เล่นอย่างกับอมตะเลยสัตว์โบเล่นมิงพ่อมึงโคตรถึก
หลังเลย
ไอ้ทามเทียบเกาะห้าร้อยเชี่ย
stack วันไอ้เหี้ย stack มันเยอะอะดิเวลามันยิง stack มันกี่เปอร์นะสามสิบสามหน่วยต่อ stack อะไอ้เหี้ย
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยตอนนี้นาทีที่สี่แล้วไอ้ป้อมมันระเบิดแน่
กลับแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้โหแม่งคีบยิงกู
ไปไหนครับน้อง
รถ
ส่งออกไป
รถก่ออยู่รถก่ออยู่รถก่ออยู่
โอ้โหมึงเอาเกิน ไปป้อมกลางต่อสลับ เคลียร์คีเวฟนั้นเสร็จสลับนะถ้าไม่ตายกูดูทรงน่าจะตายไปเนี่ย เรียบร้อยกูไม่น่าทักเลยไอ้เหี้ยเอาป้อมก่อนแล้วกัน
กลางได้กลางได้กลาง
เราไม่ต่อย
อุ้ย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 
อย่างนั้น
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อ๋อมันดึงตัวกูอ๋อเอ้ย
อุ้ย อุ้ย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 เฮ้ยช่วยกูด้วย
ดูมึงมึงดูมึงดูมึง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 ดูมึงดูเอฟดิ
แล้ว แล้วกูยิงกูยิงกูยิงโอ้ยโอ้ดูกู โอ้ my god ไอ้เหี้ยรอบที่ตายแม่งรอดก็เหี้ยแล้ว
แล้ว
อย่างนี้ละอย่างนี้
ประเด็นคือ
โดนทุกอย่างช็อตนี้
อย่าง
แล้ว
อย่างนี้รอดยากฮะ
แล้วประเด็นคืออะไรเซนไอ้เหี้ยคือแบบ
อย่างนี้รอดยากครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่กันสามคนไอ้เหี้ยนอกพุ่มมันไม่ดึงมันดึงในพุ่มไอ้เหี้ยมันดึงกูในพุ่ม
อ่ะไปไปเลยล่างไป
ป้อมเลนมังกรของ
ไปแทงคีบไปให้หน่อยย้ายคีบเข้าป้อมถ้าเข้าก็ไม่เป็นไรปล่อยมัน
อย่างนี้รอดยากฮะ
แต่กลัวป้อมน่าจะแตกว่ะ
ปล่อยแล้วก็
แตกแล้วแตกแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันแตกไวยังวะทาม
เยี่ย ตานี้แบบเลสเรามันแก้มือดิเฮ้ยคลิปกูอยู่ยุ่งนะ
เอาไป
ได้กูโทษ
ไป
แล้วกูหิว
เทปไล่เลยไล่เลยไม่ต้องกลัวไล่เลยไล่เลยไล่เลย
รอเลี้ยวลงนะรอเลี้ยวลงนะ
อืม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 ฟิกฟิกมันฟิกมันฟิกไบโอฟิก
โอเคมันฟิกเกอร์
รอเลี้ยวลงรอเลี้ยวลง ระวังนะ
สั่นกลัวเลยดิไอ้เหี้ย
มันเฮ้ย ไวโอโลนะเราสู้ได้ไวโอ
หลังป้อมไปละไปหลังป้อมไปละไปดิรอได้เลย เดี๋ยวกูแทงเอง
รถรถก่อนแล้วรถผมรถก่อนมาแล้วผมรถก่อนมา
แต่พี่พี่ยิงพี่ยิงป้อมแล้วพี่ยิงป้อมแล้วป้อมแตกแล้ว
ตายเออตาย
เออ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 
เออมันดูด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 ไอ้เหี้ยมันดูดมันดูด
ไม่โดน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 กูชิวกูชิว เอาบูมัน
เฮ้ย
เอาบูมัน
จากตลกกลายเป็น
ป้อมไหมป้อมไหมป้อม
จากจากตลกกลายเป็น
นี่แน่นี่แน่โดน
เอ้นี่
กูรอยิงมึงกูแทงป้อมด้วยไอ้เหี้ยมาดิ
ตายไหมมึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตอนตอนเฮ้ยเดี๋ยวนะตอนแรกตอนแรกนึกว่าตลกทุกท่านไม่ตลกเดี๋ยวนี้
กูเริ่มไม่ตลกแล้วเหมือนกันเนี่ยไอ้เหี้ยมึงถึกเกินอะแม่งมาคู่หมิงนี่เหี้ยจริงแม่งโดนแบบว่าถังอีเดินได้
อะไรเมตาใหม่ปะเนี่ย
เฮ้ยเอาดักดิเอาดักดิเอาดักดิ ไม่เอาป้อมไม่เอาป้อมมาดักดัก
ดูดูมาดูดูดูมานาผมหน่อยก็ได้
ไม่เป็นไร มานามึงมีแค่นี้
ไม่เป็นไรมึงอ่ะมึงไม่ต้องใช้มานานหรอกมึงอ่ะเออ
มันเยอะมากพอว่ะ
ตัด
แหม เชียร์แม่งจริงจังเฉยเลย
เฮ้ยหมาเดินดีๆ ทำไมหมาเดินเล่นอย่างนี้
มาเดินดี
คนจูงมันไม่ดีอะดิ ลำบากนิดนึงนะ
ทำแบบ
ชอบเข้าพงศาวดารตลอดเลยพี่เอฟอะ
มึงไปเติมมานาก่อนไหมไอ้เหี้ย แม่งมานาเอ้ยเอาเลสก่อน มานาหมดหรอยัง
ทำไมเดินเดินตาม
ยังไม่ยอมเติม
พี่เอฟ คือแบบไอ้ถามพี่เอฟเขาเดินตามถนนคอนกรีตไม่เป็นอะไปต้องเดินตามพงศาวดารเข้าใจ
มันถูกแล
อ๋อแล้วมึง้
วโอ้โห
แล้ว
คน
แล้วมึงดูกูมึงมึงดูกูก่อนไอ้เหี้ยสีไผ่เช้าไร่กูเคยโดนตามทางไหม
ก็ โรมมิ่งมันต้องเดินตาม carry มันคนเรื่องปกติเปล่าวะไอ้เหี้ย
เชฟครับมากลับกลับบ้านครับผมขี้เกียจเดินเร็ว
ไม่กลับ
ๆโอเคเดินไปคนเดียวนะผมงอนละ
พี่จะเอาเลนล่าง พี่จะเอาเลนล่างเพราะว่าเดี๋ยวจะให้แบบดึงคนไปยืนไกลๆหน่อยถ้ากูเข้ากลางอ่ะมันจะมีปัญหา มันจะมีปัญหาที่คนมันเติมไว
บนเยอะนะพี่
พี่เอฟ
บนเยอะนะ
ไอ้ถามพี่เอฟพี่เอฟก่อห้าเก้าร้อยเฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ย เจ็ดแม่มาดิ
<laughs> เอ๊ะสตัน
มาดิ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 แล้วกูเบสแล้วกูเบสเหี้ยอะไรแพนด้ามึงเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ไอ้ถามไปไหนวะ
เหี้ยอะไร
เอ้ยเอ้ยหยานหยานยังไง
มึงมัวลำในวงมึงดิลำในวงมึงดิกูรอยิงมึงอยู่เนี่ยมึงลำในวงมึงดิกูแทงป้อมด้วยมา
หยานเอาเกิน
เป็นแม่ของจริง เฮ้ย เว้ยไอ้เหี้ยแม่ง support ไม่ฮิวให้โอ้โหเย่ ไอ้เหี้ย
เต้นใส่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 
support ไม่ยอมฮิวโอ้กูสาแทงป้อมแบบ creep จะได้ไม่ตายเย้โคตรแย่ แม่งอะไรศพกูด้วยของจริงเลยพวกมึงเนี่ย
ไม่พี่เอฟมันคูดะ
ความเชื่อใจมันหมดลงแล้วอ่ะตั้งแต่ช็อตนี้
พี่เอฟพี่เอฟมันมา
อะไร
ฮะ
ติดมันมันมาติดมันติด cooldown พี่ที่ผมจะไป
เอาอย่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 าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คือคือพี่เอฟไอ
มึงใช้คำว่าติดกูดาวมาอ้างดีไม่ได้ไม่ได้
พี่เอฟไอจังหวะไอจังหวะไฟเมื่อกี้ก่อนที่เราจะไปตีป้อมผมผมผมยิงให้พี่ไปแล้วนะพี่รู้ป่ะ
โคตรแย่เลยเฮ้ยมังกรทำไมอ่ะเอาดักดิโอ้โหอีกแล้วอู้อีกแล้ว
อะไรครับเนี่ย เฮ้ยพี่เพิ่ม damage พี่เพิ่ม damage เพิ่ม damage เพิ่ม damage
เพิ่ม damage สัตว์ก็จะเอาป้อมไม่เอา damage เว้ยเรียบร้อยก็เอา dark
เพราะถ้าเราเอาป้อมเราฆ่าคนได้เราก็ได้ป้อมไง
เรียบร้อยแล้วก็เกียร์
เออ
creep กับ dark อ่ะเรียบร้อย
เฮ้ยแย่
creep ไหลเลยทีเนี้ยเอาบูมัน
มา
แล้วกูโยน ulti โซน ยังไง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  เฮ้ยกูโดนเข้าไปดูด
เออมันพิกเกอร์ดูดมันพิกเกอร์ดูด
เรียบร้อย โดนดูดโคตรนานเลยไอ้สัตว์
ตายตรงเนี้ย
โอเคอย่างอย่างนี้รอดยากฮะ
อย่างนี้รอดยากครับเพราะว่า support ก็ไม่มีล้างไอ้เหี้ย
ผมรอดคนเดียว
แม่งนึกว่าจะไม่มี flick เข้ามาไอ้เหี้ย
ตกใจเหมือนกันพิกเกอร์ดูดสามเหี้ย
เฮ้ยไวโอมันเริ่มแรงแล้ววันดีตะกี้มันยิงพี่เป็นโคตรแรงเลยว่ะ เชี่ยมันออกอะไรแล้วบ้างเนี่ยดาบคีอ๋อ Broken Spear เหรอ
แย่เนาะทำไมทำไมแบบ ทำไมไม่ให้มันดึงพีเอฟมันดึง
มันไม่ได้ดึงกูมัน ulti แล้วมัน flick เข้าหน้าตะกี้อะ
มันพิกเกอร์ดูดไอ้เหี้ย พิกเกอร์ดูดไอ้กูด้วย
เออ
ดูดสามเลยเมื่อกี้โคตรสุดอะ
ให้คนไม่มีสิทธิพิเศษเล่นบ้างครับไม่ชอบเล่นแบบว่าที่ปิดถนนแล้วมีตำรวจมา what
ฮะ
แปลกๆไอ้เหี้ย
ฮะ
แขก วี ไอ พี นะไปพูดถึงแขก
แปลก
วี ไอ พี เหรอ เออก็ดีแล้วเป็นคนดี ดึงกูดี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  โอ้โห แม่งเก๊กแบบเก๊กยอมละ
ๆอย่าง อย่างอย่างต้องการฮิวไหมครับเอาไปครับ
รอไอ้นี่ปะ
อืม
เกินอย่างไม่มีมานาที่
รอดาร์กปะ ออกเกิดก่อนดีกว่ากูเริ่ม
ผมไม่มีฮิวนะเบียบ
กูเริ่มไม่เชื่อใจแล้วตอนเนี้ยกูเริ่มหวั่นไหวละ
อืม เพียบออกออกเดอะบีทออกเดอะบีทเดอะบีทเดอะบีท
อะไรคือเดอะบีทวะกูจำชื่อไม่ได้อะไรคือเดอะบีทวะ
โตแล้ว
ดาบดาบดาบดูดเลือดอะออกเดอะบีท
อ๋อดาบดาบดูดเลือดแบบว่าเวอร์ชั่นเก่าเก่าสัสๆอะนะ อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยกูโดน
วางโดน เอาไปเล่นต่อ
โดนดึงสิ
เดอะบีทเลยเหรอแต่กูยังไม่มีเจาะเกาะเลยนะ โปรธนูเล็กมาก่อนดีกว่า
เอาสนามประปาไปไปมึงอะไอ้เหี้ยสงสารว่ะ
ออกไปนั่นก็ได้มั้งออกธนูออกธนูธนูแดงขึ้นด้วยน่ะ
อืมอ่ะ โอ้ เออเดี๋ยวขึ้นธนูขึ้นธนูแดงเล็กไว้ก่อน เฮ้ยแต่ถ้ากูโดนดูดอะถ้ากูโดนดูดนี่คือแย่นะเว้ยเดอะบีทก็แบบไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรแล้วกูไม่ได้ยิงอะ
ไม่แย่พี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 ่ไม่แตกเลยครับ
โอ้โหโอ้
อ๋อแต่ตะเกียแต่กูเต็มเลยที่กูโดนยิงอะ
โห
ไอ้เหี้ยโดนดูดแล้วไบโอยิงฟรี อ้าว ตอดเก่งนะ
นี่ก็ต่อจังเลยเนี่ย
ขอหน่อยนะให้พี่เอฟฮิวหน่อย
ตอดอีดีไอ้เหี้ย เฮ้ยคลิปมันกูเอาคลิปหมด
ได้ ได้จะเกิดนะได้จะเกิดนะ
บ้านมันก็เหมือนบ้านกู ไปเอาเลสเราก่อน
พี่เอฟเกาะพี่เอฟพี่เอฟเกาะเกาะกายภาพแปดร้อยเยอะจัด
นี่มันยังอุตส่าห์ดูแบบว่ามึงเปิดแท็บดูไอ้นี่กูด้วยเหรอ
เป็นบ้าของพี่
ผม
เลสกู
มัน
เปิดดูผมผม
อย่ายุ่ง <laughs> เลสก็เลสกูยุ่งอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ผมผม
ไปเข้าดาร์ก
ผมผม ผมเปิดดูฝ่ายผมเปิดดูฝ่ายตรงข้ามแล้วมันออกอะไรมา
อ่าสวย
สวยสวย เรามาโดนฮุกนะ
อยากโดนฮุกสักหนึ่งทีว่ะ
ไม่กลัวครับ เออเดินนำหน้าเดินนำหน้าครับ
อืมเมื่อกี้ก็โดนฮุกอะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปทำไรอ่ะเอ้ยเอ้ยไปทำไรหนุ่มหนุ่มทำไร
แม่แม่ยิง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 แบบบ้าคลั่ง โอ้โหพี่ติดคือโอ้
วาราครั้ง
ไอ้เหี้ย ช็อตนี้ลาวจัดไอ้สัตว์โคตรลาบ
เฮ้ย
เจ็ดแม่ฟิกติดคือ
ไฮไลท์ ไฮไลท์เลยอ่ะทุกคนไฮไลท์เลย
ไอ้เขินเลย What the fuck
เนี่ย
ไฮไลท์เลย
เจ็ดแม
ไวโอแรง่
รอเลี้ยวมึงรอดตัวไปนะรอดด้วยความที่แบบเออของกูเอง
เมื่อกี้เมื่อกี้สามารถเป็นช็อตช็อตช็อตแชมป์โลกได้นะเมื่อวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอากูกูเอากูเอาตาเนี่ยไปเล่นแบบว่าตัดคลิปลงช็อตไฮไลท์ตายซะไอเด็กเป็ด เอาเอาลำดิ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 รอเหี้ยอะไรมึงลำดิลำดิ นี่แน่ เฮียแม่งโรมมิ่งมันของจริงว่ะ ไปเซนมึงไปเป็นคนทำคลิปกับกูดีกว่าไป โรมมิ่งที่จริงใจ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิป เดี๋ยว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 ผมดังไม่เอาเดี๋ยวผมดังเดี๋ยวผมดัง
เฮ้ย
เฮ้ยยานยานยานมาเนี่ยยานยานยานมา
จะเอาจะเอาจะเอา จะเอา เมื่อแก๊กมันไม่เล่นด้วยอ่ะ แก๊กมึงไม่เล่นด้วยเล่นกับกูหน่อยดี เจียมอเลนอย่างโหดไม่เห็น TikTok แน่นอน TikTok ไม่น่าจะได้ลงแหละขี้เกียจตัดอ่ะ <laughs> มันขี้เกียจตัดลง TikTok อ่ะ TikTok มันทำรายได้ไม่ได้ก็เลยไม่อยากจะลงสักเท่าไหร่อ่ะถ้ารายได้มันมีก็ค่อยว่ากัน
ใครบอก จากตลกสู่ตลอด
เออจากตลกสู่ตลอด เอ้ยดู damage หน่อยดิ
เจ๊แบบ เปิดเปิดได้แบบห้าช่องทางอะไรแบบเนี้ย
เออคอมกูระเบิดอะไอสัตว์แค่สองช่องกูยังไม่เปิดเลย ตอนแรกจะไลฟ์เฟซบุ๊กด้วยแต่มันลำบากกัน อุ้ยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ว่ะเฮียเป็นโคตรแรงเลย
แล้วทำไมหมิง แล้วทำไมหมิงหมิงคะแนนที่ห้าวะน่ะอะไรอ่ะ
โอ้น่าสงสารว่ะเฮียเลี้ยงหมาดีขนาดนี้ยังได้คะแนนที่ห้าอีกเหรอแย่ว่ะ
อุ้ยคอม คอมหนึ่งแล้วอะ
ลำบากใจนิดนึงนะ
<laughs>